โอ้ย
นี่มีใครบอกไหมว่าเวลาหัวเราะหน้ามันแปะยิ้มมากเลยเนี่ย
ไม่หัวเราะได้ยังไงมันฮาไม่คิดว่าน้องวอกจะฮาขนาดนี้เลยเนี่ยฮาสนั่นดังไปถึงในครัวเลยอะ <laughs> คิดได้ยังไงอะถอยรถเข้าช่องเป็นถอยรถเข้าซ่อง จิตใต้สำนึกของวอกอยากไปเที่ยวเองหรือเปล่าถึงพิมพ์แบบนั้นนะฮะ เฮ้ยอีกอย่างอยากมีผิวขาวอุ้ยอยากมีผัวขาวอุ้ยตายแล้ววอกแอบเหรอคะ ไม่บอกล่ะนี่โอ้ยตายละคุณพระ อุ้ยยังแก้อีกเยอะเลยนี่ นี่ปีหน้าจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยวอก อักลี
นี่ present ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อันนี้งานของพี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฝากให้พี่หมอนด้วย ที่สำคัญนะพี่เปลือเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ไปทำหน้าที่ของพี่ก่อนนะ มีสองคนไอ้ต่อคนหนึ่งเราคนหนึ่งเอ๊ะช่างพอดีเป๊ะซิลิกะไล งานเนี่ยสักลินดาวร้ายได้ออกโรงนะเฮ้ยแม่จ๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮฮัตชา
เต็ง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 
เต็ง
ต่อให้แกไปแกก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกไอพี่ยมไอ้ขั้นเทพมันอยู่ไอ้ไฟ นี่พี่อ๋อผมถามจริงตอนผมเดินออกไปอีพี่ยมมันมายุ่งอะไรกับไฟล์งานผมป่ะ
อืมใช่
แล้วพี่ปล่อยให้มันเอาไปไฟล์งานผมไปได้ไงอ่ะ
ก็พี่ยมขอตรวจดู layout ของพี่อู๊ดอีกรอบนึงอะ
แล้วพี่ก็เชื่อมันเนี่ยนะ
ไม่เชื่อหรอก ก็มันบอกว่าจะตบพี่ให้ตายตามหนังหน้า เฮ้ยวอก หน้าพี่ตายมากเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จริงเหรอเอางี้พี่ออเข้าห้องน้ำเลยไปส่องกระจกดูหนังหน้ามีความรู้สึกอะไรบ้างไหมนะแล้วไฟล์งานพี่ยมเอามานี่เลยเดี๋ยวผมขอเอาไปตรวจก่อนนิดนึงเผื่อจะแก้คำผิดให้มัน
แกคิดอย่างนั้นจริงเหรอวอก ฉันว่าไม่จริงอ่ะ เฮ้ยแต่ก็ดีนะเอาคืนพี่ยมมันบ้างสะใจดี
นี่หน้ามันสะใจแล้วเหรอ
สะใจแล้วดิ
อะไรนะ
สะใจมาก
สะใจมาก เออก็แล้วแต่มึงมึงสะใจมึงก็สะใจ ไอ้สักกรินดาวร้าย เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับอัศวินวอกฟองฟอดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งานเนี้ยพอจะเอาให้วิ่งน้ำลายฟอดมาแก้งานแทบไม่ทันเลย ฮัชชาเฮ้เฮ้